จเจริญพอนจัท่าหยาญยุ่มืออ,มาานะอัตมาผาเนาะสีภาาไปเบิงสวนเขาปูกพักปูกมีเนาะอยู่ตามหวยตามห้องตามเบิงเนาะเท่อบรรยากาศดียำคำยำแรงก็ได้สีภาหยาญยุง,ยงไปเบิงเหมือนกันเยอะเสรเบิงหวยเนาะเพราะว่าส่วนนาำบกจะปูกพักปูกมีได้นาำขึ้นจะปูกยัางกบระเล่นนี่ที่เห็นอยู่นี่แม่ หวยเนาะหวยขมมนทางบ้านแต่มาหวยขมมนก็เลยพามาเบิ่งมาสม่มบรรยากาศยำคำ,ำยำแรงเออด,ด,ดูเพื่อห้ปู่พักปู่มีกินกันบรรยากาศยำคำยำแรงพาเขับไปเบิ่งด้วยกันใช่ไหมบรรยากาศดีดีหายอย่ ชื่อว่าคากเนาะให้เบิรงนํากันเอาตอนนี้ก็มาหยอดสวนกันนะท่านโยมโอ้คุณปลูกพักลายเนาะเออข้างหลังไปปลูกพักลายขนาดขวดแก้วล่ะขวดแก้วชือว่าเป็นวิธีชีวิตขอนพี่น้องพี่เนาะเนาะเออคุณยายโยมของปรัชญาสวเนาะ ปลูกพักปลูกมีขั้นบ่อปลูกลกูบดีกินเป็นว่าขั้นสื่อเขากับแพง์พักปัจจุบันเนาะประสานังปลูกกินเองปลูกกินเองแน่ปลูกคล้ายนั่นเองเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อีวิตเป็นว่าแบบแบบว่าชีวิตแบบพ่อพี่อย่างเดี๋ยวใส่เบิ่งนนั่นพักเดอ้อท่านโยมใส่เบิ่งนนั่นพักกระปุกพักอย่างที่เห็นอยูน่นี่แมนพักกาดเนาะพักกาดที่ว่ากำลังกำลังสิ่งงามทานโยมพักกาด อันนี้เป็นผ้าก,กาดเนาะอันนี้แมนพักหอมปปอมบ่เนาะกฤษิแมนเกิดวะเออคือแบโอ้ตปลุกไลยนะอันนี้พักซีพักซีเนาะพักซีภาษาลาวพักซีโอ้ตอนนี้กำลังเป็นอุ้มอยู่พักซีงามงามมุนงามดิพักซีเนาะ เหมือกันนะครับักซีนี่คืออ่าท้าหอมเปหอมเปอันนี้แม่นผักบัวเนาะผักบัวผักบัวผักบัวอันนี้นผักยังบนอยจาผักนี พักเขาทองพักเขาทองครเหรอเมนเมนไม่จัดเลยอันนี้พักยังีงหอมป่นพักหอมป่นเนาะอ่าตมากกับคู่กันจะเป็นโมเมนอันนี้แมนพักอ่าพักยังไงห้องปอมเนาะห้องปอมอันนี้พักยังไงพักบัวเนาะ เดาได้อะไรพักหอมปลอมพักหอมปลอมหน่วยปิดน้างนี่อันนี้นี่ยพักหอ,อมแก้มพักหอมแก้มโอ้ยพักหอมแก้มเนาะนี่โอเคตอ้าขาดตายโอ้คนน่ะป้าไอ้พักนี่นนนนพักสลัดได้หน้ามือป่ะอุ้งงนะ <Okay. S 1> งามไปสลัดนี่แหละคือว่างนงามไรโอ้ขวดอะหันนิ้งงามไปางามขนาดยังงาม โอ้พักๆก, <c oughs> กันเบื่องหางก็งามน้องกระปูพักงามดี <c oughs> อาวิธีชีวิตของสอ่ส้าวสวนฮะกระปูพักปูมีเดียงสีก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะนี่อ้อันนี้คือจะคล้องสวน,นเนาะจะคล้ <c oughs> องสวนเพื่อนกระคดสวนอยู่ น,นุม่มหววลูบรอบวะโคตเวียนดีโคตแหวลวไว้เนาะอูอันไหน,นขึ้นหมกทัวมหมกทัวเปลี่ยนขึ้นหมกทัวนั่นผักสลัดผัก,กนี่กระเสดด้ยอ่ากินกับยังไงไรเนะราะเตือใส่งานหลายอย่างนี่บบยแหละวิธีชีวิตแบบสร้างสวนท่ายเฮเบิง สำหรับคนอยู่ที่อยู่ในเมืองเนาะอธิบุรุษเคยเห็นอันนี้เม่นพักเนี่ยป่ะหอมป่นป่ะโอ้หอมหอมงามเลยพักอื่นหอมหอมเลยนี้หอมขนาดเลยคือว่ากินกับลาบกับก๋อยกับเสบได้ใส่แบบว่าอุ้ยแบบว่าเดี๋ยวอยากเว่ยหมกทั่วหมกทั่วหมกทั่วยะหมกทั่วเครื่อเนี่ยหมกทั่วเนาะอันนี้คือหมกทั่ว นี่ปองหอมปองหอมป่นเนาะใส่ก๋วยใส่ลาบคักแซ่บกินกับกับเฟอร์กับยังกันได้เนาะพวกน่ะที่ซีวิตพุ่นปุ่นป่วยห้องร้องห้องเบืองปองหอมแก่เนาะดื่มมาปองหอมเป๋ปองหอมแก่ปองหอมป่นปองหอมปลอมปองหอมแก่ ีชีวิตแบบซายซ้อนอ่าแบบการ,กร,กรเกษตรปลูกพักบรรยากาศยามคำยามแรงสวนอ่ะสวนครับเบิ้งกยยออันใหญ่ยูม่ะเออเถิงไหมอ,นนอันนี้ต้องมาย,ยืนยืนรุมเนาะจะเห็นได้สอิอันนี้คือจะคล้องสวนพันพืชพันธุเนาะ บรรยากาศดีดีบรรยากาศดีครับอันนี้คือหลอกเราเราเราเรื่องเรา,า,า,าเรื่องเราเรื่องโอ้บรรยากาศดีสุดยอดเลยอย่างั้นบรรยากาศน้ำน้ำขาวม้วนน้ำหวยเนาะ เปิดคำมวลนารงถือว่ามันโบกไยกัสสมารถปปูพักปูมีได้เนาะบรรยากาศดีดีโอ้่นว่ามีการซีมมาได้ บรรยากาศบรรยากาศย่ำแรงยันยมปูพักปูกปกรรมีปุ๊บาสบายไปเบิ่งน,น้ำพักหน่อยยันยมกัปปูกพักปูกรรมีโอ้เม่อกี้เลือก <สะ S 1> ไงะเอ้อาทำ ีงานโยมเพิ hot park, hot oh. so, uh, ่นพักพดมีเนาะปลูกพักปลูกมีเออคือว่าพักกำลังสิงานเนาะอันนี้คือพักบ่งเนาะพักบ่งบรรยากาศดีดีู่ สิม <Saint. S 2> ันก็มาได้เนาะบรรยากาศดีดีอย่างยู้นามคำงามแรงคอยคำงามแรงตะเวนตกตาม่อยวิทีชีวิตของสาวสวนทางไปเสลาเนาะโอ้วันนี้พักบ่งเนาะพักบ่งงามดีโอ้วูงามงามพักบ่งเนาะพักบ่งแนวอยู่เทิงโข เจ้าเขากองยังกับประจิบประจานเนาะแข่งขันกันเนาะแต่ละส่วนกันอะไรอันนีแตกต่างหลายอย่างต่างแต่ว่าต่างแต่ว่าส่วนไหนสวยงามเหมือนกันหวยนี่เอิญหวยขโมนเนาะยิ่งหวยขโม่เห็นเบื้องหันกับฟางเมืองหันคือนหันขลาโอเกะบ้านขาดลายหวยขโมน เบิ้งมึงกันอยานหอมึงมีอย่งไรมีแต่ว่าถายเบิ้งนี่คือผักหอม่าผักบัวผักบัวผักบัวมีผักหอมไหมดผักหอมจะนพักอะไรผักหอมอูู้นี่ผักพักยังไงวะรือีเสียฮะผักต้ฝายัก้ฝาก็คือผัก มียังกาะคือพักยังวะเออเนาะใช้พรมแกีพรมแกะไหมเนาะโอ้วาโอ้อันนี้คือพักแพัวกพักมแกพมแก่โอ้พักเข้าท่อง จะเสริักขาถองเลยนยูโอ้ขาวตังข้ววิบอะไรโอ้พักขาถ่อง,อดดง,องอเนาะถือว่ากินกุ้ยังก็ได้เนาะกับลาบกับก๋วยสุดจอดเลย บรรยากาศดีบรรยากาศดีอห่นงนีโอ้เก็บภาพให้เ,เบิรงนเลอร์คอยบุญตาบุญกิจบุญใจเยาว่ากันเนาะไหนไมาเห็นบุบีบุญตาบรรยากาศดีดีโอ้หอมแวยงามเนาะงงงงงงเฮ้ย้าปัดเลย หัวห <c oughs> hmm. ัวแดงเนาะหอมแดงเนาะโอ้ทำแก้วกระเสะด้วยหัวมันมีลายเนาะอันนี้อันนี้มันแก้วแล้วอันนี้มันแก้วเนาะมันแก้วเห็นลายบอนลายทีลายหมองลายแน่เนาะทิวะย่ามนี่ก็บือว่าเป็นการปลูกพักปลูกมี อุ uhm. ๊พ ra ักอ uh, ันน um. mm ี hmm. ้ไม mm ่น hmm. งี้นไงโอ้หลอดระเหอเหรอหลอดระเหยเบียวเนาะรอกเเรืองว่าตัวนี้มีตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะจะว่าไงบะบะเ่าเสียมกันเอาไลกัโอ้ สวนข้างๆก็มีเนาะพาไปเบิ่งสวนข้างๆอันนี้สวนไม่เอาหน่อยเไปเบิ่งสวนโยมไม่ออกสาวเซ่เบิ่งกันโอ้อันนี้ต้นอันนี้คือต้นกระโปงเนาะต้นกระโปงผู้สาวเหรออันนี้ค um. ือผู้บ่าวหน่อยเบิ้งผู้สาว แค่เดียบแค่เดียบแค่เดียบผู้บ่าวน้อยแหมเบิ่งผู้สาวหยอกเล่าบรรยากาศดีบรรยากาศดี Swoot yarder. Hà, come ongai bị bim binh yu. Ah, nó sẽ mất nó. Hai binh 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 chắc phạt đi tạm binh yu mô bạc, anh up. Hua binh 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 cả binh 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 phát binh binh có binh này binh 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 อยู่หวยเลยอยู่เบิงอ๋อหวยคำมวิฝา oh. ไปเบิงเนาะมีที่ซีวีของสระสวนหลังจากนามบกขนาดนามลายเต็มเลยพี่คืออะไรเนาะ oh. ประปุสวนหลัง ดวงเดินทักยุ่งกำลังรายวงสวนใหญ่เนาะสวนนี่ครับเพื่อถ้าปลูกพักปลูกมีด้วบ้างใหญ่กว้างควางโอเคยัง Nguyên có chốt nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền บัดนี้ที่นุ่มเห็นอยู่นี่คือเ,ดเดขตแดงขังหวอันกล่องสดที่ว่าสุดยอดท่านอยู่จะมาทำเป็นทำ ขา,ามาขามาขอเลยสุดยอดบรรยากาศดีดิยำแหลงเข้ามาขุดสวนกันเก็บผักเก็บนี่เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งผักดีกว่ามันใหญ่งามเอฟกันเลยถ่ายไปเบิ่งโอ้โหจเห็นนี่ผักไหมละยุ่เนาะไปผักเขาเก้มาคืองามเนาะอีกสวนหนึ่งถ่ายยู่สวนหนึ่งเลยส่เบิ่งครับผโอ้โหจะพักงามลเนาะ เน,นกรับสวนของงามๆเนาะอ,อันนี้คือพักซี่พักหอมอยังหรอจัองหวะเลยอัตมากระพูนาะอจะพักยังกูจะพักซี่พักงามข้างลุ่งาม,งามไรนาะหน่อยหน่อยพักอีกหน่อยพักยังไหน,อ,อ,นอันนี้คือพักวัวอู้หัวใหญ่เนาะ งามมากปูเง,งีเ้ยูงงเ,ยง,เยงียงเ้ยง,ง,งามเลยอู้ผ้าโบงผ้าโบงผ้าโบงเงี้ยผ้าโบงใหญ่อันนี้คือการเกษตรไงยุ่มปลูกพักอันนี้กับพักโบงคือกันเนาะพักโบงคือกันอ้อยใส่เป็นพักสลัดใหญ่ยังยุ่มผมเคยเห็นเนะเธอฮาก็เห็นเลยนี่พักสลัดใหญ่ก็ฮาก็เห็น เงยเป็นไงเนาะเงยเป็นไงอู้หูงงามงามโอ้ยงงามเลยงามไปอันนี้คือมันแกวเนาะมันแกวอ๋อเหมันเฮงงามเนาะถ่าไปเบิร์นนะถ่ายเบิร์นถ่ายอ้าวอ่ายเป็นเบิร์นเหรอ อ๋อฟังหอมแห่าง,งามไห่างแบบงามปะฮ่า,าคเคยเห็นอันนี้คือมันแก้วเนาะมันแก้วหรว่เป็นแบบเน่น่อยโมยไงหรือว่ากับอะไรอ้อันนี้บักทั่วเตีย่ยนะพวกทั่วหน้าแล้วพกทั่วสวนจะเป็นมาเหมือนเดินไปเลยนี่คือมันแก้วเนาะมันแก้วโอ้อันนี้ฟักหอม าหอมยังดื่มสิเออักบัวน้มันากบัวด้วยแบบหอมักบัวโอ้โหง่ายากบัวไอทุอย่าเนาะไออันนี้ก็ากบัวกันง่ายดีง่ายดีง่ายง่ายเนาะักบัวง่ายดีอ้ง่ายดีใช่ไหมง่าย อันนี้คือเจ้าของสวนเนาะโบดหนินไม่ออกหน่อยตุ้มมะอดสวนถือว่าทายให้เบิ้งเนาะวิธีชีวิตของเจ้าวสวนนี่เจ้าของสวนลูกสาวมีสามสาวว่าได้เกิดวโอ้าวฟักซี่เนาะโอ้ฟักซี่ยาขนาดโอ้สูงาายาวใหญ่ดีสุดี่มุนงามอะไรอย่างเงี้มุนงามอะไรอ้ห้าก็เห็นเลย คือว่าเป็นบรรยากาศดีเนาะบริเห็นโดนบรรยากาศไปนี่เศร้าวสวนบริเห็นโดนเลยอันนี้คือพักกาดเนาะพักกาดที่เห็นพักกาดอันนี้คือพักสลัดพักสลัดงามดีพักสลัดโอ้ปลเคืออักซี่ พองหอมเตะพักโบ่งอู้หงามเลยอันนี้คือจักรองสวนอันนี้คือดูกสาวจักรองสวนเนาะอ่าพาจักรองสวนจีบได้เป็นวระโสดกับผู้หูน่ะเ่าสิเดี๋ <c oughs> ยวหน่อยเพื่อนกะฮดฮดพักคือว่าถ้าเบิ่งในหยาเลยเนาะมีบรรยากาศถ้าเบิ่งในหยายไหม,ไง,มางามเนาะ เนี้น <ừ. S 1> งามเนาะยังงามพักงามหางมุกเดิมซื้อดินมุกเด้ออย่างนี้เลยจะขอเง,งาเงาไปก,กันดีไปสิหน่อยใจยอโอ้ค่าเบิง่งในอยากก็คือว่าเป็นบุญที่ได้เห็นเด้อเออปลูกพักปลูเมีโอ้อันนี้ขึ้นมะเขือเนาะมะเขือ มาคือเทศมมาคือเทศน้ำโมตาจาโอ้อันนี้พักพักสิงไข่แโมเมตนต์ด้วยอ้ยเตียตทำโอ้ังหอมอยู่ซ้ขาบอ่ะไปอันนั้นรถือบรรยากาศดีเนาะ<ป>โอ้ยยำคำยำแรงักสลัด ม Get ื้อบ่าเนี่ยเบิ่งบิมุนตาเนาะอย่ายืมเนาะพอนถักงามดีหลายเนาะเออเพิ่นมาปลูกเนละปลูกการเกษตรที่ัน่ปลูกก็บ่ได้กินว่าแม่นคือเพิ่นว่าเนาะเอิ้นว่าการใส่ิบพอเพียงยินดีในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่ได้ได้มาก็มีความสุขชีวิตสยงบ่ต้องกินอย่างหลายเนาะ การดีกว่าไปสื hum, ่อเขาเนาะมีครบทุกอย่างในส่วนนี้เอ่อไปสื่อเขาอาจจะเสียเงินเพราะสถานะเขาเป็นนักธุรกิจเนาะถ้ากับปู่กินเบียดไปที่อ่าซาวสวนเดี๋ยวเออคือว่าปู่กินเอาขายก็ได้มิได้ขายขอมเนาะคือว่าสุดยอดเลยเออเบิ่งูไก่จะเป็นไก่ที่โต้ดินเนาะ เบิงบ่งกันบรรยากาศดีดีโอ้เร่งหน่อยเพื่อนมาดินสวนเนาะ,ะดินหาดดินยัางอะไรแบบก็พรุพ่งนี้เพื่อนมาอย่างไอ้เกาะแมนยอบ่เนาะอันนี้ก็ลูกสาวจากคลองสวนเด้อชือว่าง,งามอยู่ไลย <c oughs> xám sao đó ở địa cao luôn ừ. <laughs> sao này sao á à, mà giọt đứa chẳng nhung đưa à, mà giọt cả bốn mà một tuổi cả bốn mươi suy việt để chăng thăm rồi để chăng thăm rồi thăm bao nhiêu <laughs> <laughs> xuân chọn xuân nhỏ thôi bơm cả พอไหวก็ขวดสวนกันนีว่าเราเกลื่อนเราทม้งลืเนาะสุดยสยอดเลยโอ้รถขามไหนซซ้โอ้สุดยอดเลยรถขาม,ขามาไ,ไหนเ้นังรถมามันไปอไหร่ะะนี่สวนโอ้เป็นพิลทพักเลยไอ้ก่องซซ้ บรรยากาศดียอมเบิ่งกันเด้ออ่ะบ่มีหยังหลายยอมมีแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งเนาะการเกษตรครับหรือว่าการปลูกพืชของมอยู่สวนอยู่ให้อยู่สวนอยู่หัวอยู่เบิ่งเนาะายเบิ่งคือว่าไก่ไก่สวนไก่หัวไก่ห้องนะก็มาสัมผัสให้เบิ่งเนาะตามหวตามห้องบรรยากาศดีๆนี่ไปเบิ่งสา Ô, oh, tới bên cái tốc điện đó Ô. Sáng tới bên cái khi tốc điện Khám khỏi nhằm khám nhằm đánh Nè, hãy bên đốt mát, rồi để nó Đốt khi càng hủy, mà đá đấy Đốt mát để xây Nè, hãy bên bên. mà bạn ở dưới Suốt giọt rồi Nó cắn ừ. <laughs> lọt Lột... bị cổ kho nhạo tôi chỉ tay cho đây mình lọt ขา่าเร่อโอ้ขนาดแาบนเ้ยอุดยอดเลยโอ้โหสุดยอด